สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เรามาไหว้พระกันอีกหนึ่งวัดสวยย่านฝั่งธนครับทุกคนครับ วัดหงส์รัตนารามครับ วัดหงส์รัตนารามเนี่ยเป็นวัดโบราณครับ สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาครับทุกคน ชื่อเดิมมีชื่อว่าวัดเจ้าสัวหงครับ ตามชื่อของเศรษฐีชาวจีนผู้สร้างนะครับ สมัยกรุงธนบุรีเนี่ยวัดหงส์รัตนารามเนี่ยเป็นวัดที่อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินครับ แต่เมื่อปีพุทธศักราช 2314 เนี่ยนะครับ ให้มีการบูรณะและปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ครับ ขยายอาณาเขตของวัดให้กว้างขึ้นครับ และประทานชื่อใหม่ว่า วัดหงส์อาวาสวรวิหารครับ และต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 ครับ ก็ได้ประทานนามให้ใหม่ครับว่าวัดหงส์รัตนาราม และใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ วัดหงส์รัตนารามเนี่ยนะครับ ตั้งอยู่ที่แขวงวัดอรุณครับ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานครของเรานี่เองครับทุกคนครับ ถ้าใครที่มีโอกาสได้มาเที่ยวที่วัดอรุณแล้วก็อยากให้ลองเลยมาอีกสักนิดนึงครับ อยู่ไม่ไกลกันครับจากวัดอรุณครับ แล้วก็อยากให้มาเที่ยวที่วัดหงส์รัตนารามครับ มาไหว้หลวงพ่อแสนด้วยกันครับทุกคนครับ เดี๋ยวเรามาเดินชม ในบริเวณวัดกันครับ ว่ามีอะไรให้เราได้ชม แล้วก็มีอะไรให้เราได้ศึกษาเพิ่มเติมกันบ้างครับทุกคนครับ ครับเราจะเดินกันไปเรื่อยๆนะครับ ชมภายใน วิหารแล้วก็รอบๆวัดไปเรื่อยๆครับ จนถึง วิหารของหลวงพ่อแสนกันครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวเราเดินชม พระสวยๆนะครับ รอบๆวัดกันไปเรื่อยๆครับ ทุกคนครับ เพื่อจะไปวิหารหลวงพ่อแสนกันครับ ทุกคน พาไปไหว้พระกันที่นั่นครับ วิหารของหลวงพ่อแสนครับ หลวงพ่อแสนเนี่ยเป็นพระพุทธรูปสำริดครับ เป็นพระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิราปางมารวิชัยครับทุกคน หน้าตักประมาณ 25 นิ้วครึ่งครับ เนื้อโลหะสำริดสีทอง จัดเป็นพระพุทธรูปสำคัญและงามเป็นพิเศษครับ ต่างจากพระพุทธรูปอื่นๆนะครับ ถือว่าเป็นพระพุทธรูปโบราณเก่าแก่อีกองค์หนึ่งเลยครับ ครับแล้วเราก็มาถึงอีกจุดหนึ่งที่สำคัญของวัดหงส์รัตนารามของเรานั่นเองครับ สระน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองครับทุกคน นี่ไงครับเป็นจุดประสงค์หนึ่งที่อยากให้ทุกคนที่แสวงบุญเนี่ยนะครับ ได้มาไหว้พระกันที่วัดนี้อีกหนึ่งวัดครับ อย่างที่บอกครับว่ามาวัดอรุณราชวรารามแล้วเลยมาอีกนิดนึงก็จะมีวัดอีกวัดหนึ่งที่เป็นวัดของพระเจ้าตากสินมหาราชของเราครับก็คือวัดหงส์รัตนารามครับมาถึงตรงสระ น้ำมนต์ของวัดหงส์รัตนารามครับ ประวัติของสระน้ำมนต์เนี่ยเขาเล่ากันมาว่าในสมัยอยุธยาเนี่ยนะครับมีพระรูปหนึ่งครับธุดงค์ครับเดินมาจากวัดประดู่ในโรงธรรมครับเมื่อมาถึงที่ธนบุรีเนี่ยนะครับเกิดโรคห่าครับทุกคนฆ่าชีวิตผู้คน เจ็บป่วยแล้วก็ล้มตายเป็นจำนวนมากครับพระรูปนั้นจึงได้ อธิษฐานจิตครับเสกก้อนหินขึ้นมาหนึ่งก้อนครับแล้วโยนลงไปในบ่อน้ำมนต์ครับ เพื่อให้ชาวบ้านได้ดื่มกินครับ และรักษาโรคร้ายนั้นครับปัจจุบันนี้ก้อนหิน ก้อนนั้นเนี่ยยัง เก็บรักษาไว้เพื่อให้ผู้ที่แสวงบุญได้มากราบและสักการะบูชากันครับอยู่ที่วัดในเขตของบ่อน้ำมนต์ครับทุกคน ครับแล้วเราพาทุกคนมาถึงในเขตของบ่อน้ำมนต์เป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนครับอันนี้คือพระประจำวันเกิดครับแล้วก็ สรงน้ำพระตาม กำลังวันของตัวเองได้เลยครับทุกคนครับนี่ครับถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูครับของบ่อน้ำมนต์ครับเห็นไหมครับข้างในสุดนู่นจะเป็นศาลของพระเจ้าตากสินมหาราชครับน้ำมนต์จะมาจากตรงนั้นเลยครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปปางต่างๆครับอยู่ในศาลาครับให้เราเข้าไปกราบไหว้สักการะบูชากันได้เลยครับทุกคน ครับที่สระน้ำมนต์เนี้ยนะครับด้วยความศรัทธาและความศักดิ์สิทธิ์ก็จะมีคนมา เอาน้ำมนต์นะครับแล้วก็มาอาบน้ำมนต์ที่วัดหงส์เนี่ยเป็นจำนวนมากครับทุกคนก็ได้ถามจากคนเฒ่าคนแก่ในวัดหงส์เนี่ยเล่าที่มาของสระน้ำมนต์นี้อีกรูปแบบหนึ่งด้วยนะครับว่าสระน้ำมนต์แห่งนี้นะเกิดขึ้นในสมัย กรุงธนบุรีครับทุกคนโดยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชของเราเนี่ยครับได้อัญเชิญพระผู้เรืองอาคมนะครับจากสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ มา จารึกครับอักขระอาคมลงกับแผ่นหินไว้แล้วก็ฝังไว้ใต้สระน้ำมนต์แห่งนี้นะครับทุกคน ทุกครั้งครับที่สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยออกราชการนะครับสงครามจะกลับมาอาบน้ำมนต์ชำระล้างเครื่องศาสตราวุธของท่านนะครับ และเมื่อเสด็จกลับจากศึกจะมาอาบน้ำมนต์ที่นี่ก่อนที่จะเข้าวังครับทุกคน ครับทุกคนครับเมื่อดูจากตำแหน่งของวัดก็น่าจะจริงกับเรื่องที่เล่ากันมานะครับแต่อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของแผ่นจารึกหินศักดิ์สิทธิ์ครับมีผู้พยายามค้นหาแผ่นหินนะครับและก็ จะเคลื่อนย้ายหลายครั้งครับแต่ไม่สามารถทำได้ครับเพราะ คนเฒ่าคนแก่บอกว่าเมื่อพบแผ่นหินแล้วเนี่ยพอจะเคลื่อนย้ายครับแผ่นหินนั้นก็หายไปครับหาไม่เจอครับ ราวกับว่าแผ่นหินนั้นเคลื่อนย้ายได้เองครับทุกคน แต่ก็ด้วยความศรัทธาและความศักดิ์สิทธิ์ครับของการอาบน้ำมนต์จากที่นี่ครับเป็นสิ่งที่คนฝั่งธนและคนทั่วไปทุกสารทิศครับแวะเวียนกันมา หาความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองครับมีช่วงหนึ่งครับ การอาบน้ำมนต์นี้ก็จะว่างเว้นลงไปครับแต่ก็ยังได้รับความสนใจจากผู้ที่มาอาบน้ำมนต์ครับมาอาบน้ำมนต์ตามวันฤกษ์ดีที่ทางวัดได้ประกาศไว้เดือนละครั้งครับทุกคนและรอรดน้ำมนต์ที่มีความเชื่อว่าคนที่มารดน้ำมนต์ที่นี่จะได้สิ่งที่ต้องการครับใครต้องการลาภยศสุขภาพดีเงินทองสมบูรณ์ให้ลองมารดน้ำมนต์ตามจุดที่วัดกำหนดไว้ ซึ่งมีอยู่รอบๆวัดครับทุกคน ครับแล้วนี่แหละครับทำให้วัดหงส์เป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านครับ และข้าราชการระดับสูงโดยเฉพาะทหารครับตำรวจและผู้มีอำนาจในวงราชการครับที่มีความเชื่อว่าน้ำมนต์จะบันดาลให้มีความโชคดีร่ำรวยและเจริญในยศถาบรรดาศักดิ์ครับวัดหงส์เนี่ยยังมีตำนานความศักดิ์สิทธิ์และเป็นสถานที่สำคัญอีกหลายสิ่งครับ ท่านที่สนใจต้องมาเยือนเองจะได้สัมผัสถึงจะรู้ว่ามีบรรยากาศเป็นอย่างไรครับทุกคนครับ แล้วเราก็เดินออกจากสระน้ำมนต์มาเรื่อยๆครับทุกคนเพื่อที่จะพาทุกคนไปไหว้ที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินกันครับทุกคนครับ ครับแล้วเราออกจาก สระน้ำมนต์เรียบร้อยแล้วครับเรากำลังจะพาทุกคนเดินไปที่ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่ศาล มีอะไรบ้างครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆเลยครับ ตรงวัดหงส์เนี่ยมันจะมีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินครับเมื่อเราเข้าไปไหว้หลวงพ่อทองคำเสร็จเรียบร้อยออกมาแล้วมาศาลน้ำมนต์ครับแล้วก็เดี๋ยวเราพาทุกคนมาที่ถึงแล้วครับศาลพระเจ้าตากสินครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ครับสวยงามครับทุกคน เนี่ยศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้ ศาลท่านนิดนึงครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนศาลนิดนึงครับทุกคนครับ รอบๆศาลอาจจะมีเสียงดังบ้างนะครับทุกคนเพราะว่าเขากำลัง บูรณะกัน อยู่อะครับทุกคน ครับเราเดินขึ้นไป บนศาลนะครับถึงตรงนี้แหละครับศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินครับทุกคน มาไหว้พระเจ้าตากสินกันก่อนครับเดี๋ยวค่อยลงไปชมข้างล่างครับ ครับทุกคนครับผมตอนนี้เราก็ ไหว้ศาล ปู่ตากเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างครับทุกคนครับแล้วก็มาไหว้ ศาลเจ้าแม่กวนอิมครับ ข้างล่าง กองอำนวยการวิหาร5แม่ทัพสวรรค์ครับตรงนี้เลยครับทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนมากราบกันครับ นี่แหละครับเข้ามาแล้วสวยงามครับทุกคนร่มเย็นด้วย นี่เลยครับ ครับทุกคนครับอาจจะมีเสียงดังบ้างครับเพราะเขากำลังมีการซ่อมแซมปรับปรุง กันตลอดนะครับทำให้มีเสียงดังอยู่ตลอดครับแต่ว่าผมก็จะ ใช้ความสงบครับถ่ายบรรยากาศรอบๆศาลให้ทุกคนได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับทุกคนครับ ชมไปเลยครับ อันนี้เป็นจุดที่6ครับทุกคน จุดที่5ครับ จุดนี้ข้ามไปไม่ได้เลยครับทุกคนครับ สำคัญที่สุดครับ วิหารห้าแม่ทัพสวรรค์ครับทุกคน มาที่วัดหงส์แล้ว มาให้ถึงนะครับ เพราะมันมี ว่าหลวงพ่อแล้วออกมาเจอวิหารทองคำด้วยครับ พระวิหารทองคำแล้วก็มาไหว้ วิหารห้าแม่ทัพสวรรค์ครับ แล้วก็พระเจ้าตากสินมหาราชของเราครับ ทุกคนครับที่นี่ครับ วัดหงส์ อันนี้จุดที่7ครับ คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับ รู้นะครับว่าคือใครครับ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน แล้วก็วิหารห้าแม่ทัพสวรรค์ครับทุกคนครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อติดตามคลิปต่อไปครับ จาก BOATVLOG ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ